ไอ้หมอพาเพื่อนคุณไปไหนล่ะฮะ
ไปดูไร่กันค่ะ
ทำไมคุณไม่ไปด้วยล่ะ
ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่เคยเห็นหมูเห็นไก่
ใครจะไปกล้าว่าคุณฮะ พรุ่งนี้ผมต้องไปนะฮะ ข้ามไปฝั่งนู้น ผมไม่ได้ไปตามใครที่คุณคิดนะฮะ มีวี่แววว่าจะเปิดการเจรจาการประชุม
ตกลงกันได้แล้วเหรอคะ
แค่ชั่วคราว ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ เราคงได้พักรบชั่วคราว สงครามคงไม่จบสิ้นง่ายๆหรอกฮะ ไปนั่งรถเล่นกันไหมฮะ
ที่ไหนคะ
ยังไม่อยากบอก แต่รับรองว่าคุณต้องชอบแน่ๆ
ค่ะ
เชิญเลยฮะ เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอวานหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา ลอยล่องไปยังบ้านเขา หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ ห่างกันแสนไกล ยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่า
ไปไหนมา
ก็ไปตามหาพี่เจ้ากับคุณมิราสิคะ หายไปไหนก็ไม่รู้ ถามใครไม่มีใครเห็นสักคน
จะไปเห็นได้ไงอ่ะก็ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวไหนคะ
ไปไหนก็เรื่องของเขานะอย่าไปยุ่งกับเขาเลย จ้อย ไปเจียวไข่มากินดีกว่าไป หิวข้าวแล้ว
โคมทองส่องโลก คลายโศกตรม โคมส่องชีวิตตน อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ระหว่างกลางใจ ผู้รู้ย่อมได้พบเอง
มิรา จะแปลกไหม ถ้าหากว่าจะมีใครบอกรักคุณเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง
ไม่เห็นแปลกเลยนี่
คุณเคยรักใครบ้างไหม
ถมป่ะ
เช่น ทีมงานของคุณ
อืม ใช่สิ ฉันก็ต้องรักพวกเขาสิ คุณคงไม่รู้หรอกนะว่าความรู้สึกของการที่เราต้องหนีหัวซุกหัวซุนมันเป็นยังไงบ้าง บางทีเราก็ต้องหนีระเบิด บางทีเราก็หลงเข้าป่า บางทีเราก็ไม่มีอะไรกินด้วยกัน
อืม ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ผมรักไอริส รักสิงห์รักทหารทั้งกองร้อย เพราะว่าผมเจอผู้นี้มาไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่แล้ว <laughs> แค่คำว่ารักก็ยังแปลไม่ถูกเลยคุณเนี่ย
ถูกสิ ฉันไม่ใช่คนบ้าคนโง่คนงี่เง่า คน
นั่นแหละ ผมรักคุณแบบนั้น
ขอ แค่มีลมหายใจ ขอ แค่มีเธอข้างกาย ไม่หวั่นหวาดแม้ ชีวิต เมื่อในหัวใจ ฉัน มีเธอ
ผมชอบนอนดูพระจันทร์ และมักจะถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่า เหงาไหม แปลกนะ ใครๆก็ชอบมองดูพระจันทร์ ใครๆก็รัก ใครๆก็คิดถึง แต่พระจันทร์ไม่เคยมีเพื่อนเลย
มีสิคะ ก็ดาวไงคะ
ดาวก็อยู่ส่วนดาวสิฮะ พระจันทร์มีใครที่ไหน
อืม งั้นก็คงพระอาทิตย์มั้ง เพราะว่าพระอาทิตย์ก็ไม่มีใครเหมือนกัน
ใช่ อะไรที่ยิ่งใหญ่ มีหน้าที่ ต้องเหงาเสมอ
คนเราอ่ะ จะเป็นคนได้อย่างเต็มตัว มีความภูมิใจในตัวเอง คนคนนั้นต้องรู้จักคำว่าหน้าที่ แล้วใครก็ตาม ที่มีหน้าที่ แล้วก็สามารถทำหน้าที่นั้นได้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็ตาม คนคนนั้นก็นับว่าเป็นคนที่มีคุณค่า
คุณว่าผมมีค่าไหม
เจ้าหลวงแห่งเวียงสองอ่ะ ไม่มีค่าสำหรับเวียงสองเหรอคะ ทองเนื้อแท้นพคุณอดุลค่า ถึงแม้ว่าจะตกตมจนจมหาย ทองเนื้อแท้ ย่อมไม่กลายคลายสีสลาย
ผมจะจำไว้
แต่เธอ กลับจากกันแสนไกล มือ หมดสิ้นลมหายใจ จะอยู่ตรงนี้ อย่างไร เพราะในหัวใจ